สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
สตรีมทุกวันที่เพจ OR96 ลิงก์ช่องจะแปะไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอให้เข้า Facebook แล้วกดไปตรงช่องค้นหา พิมพ์คำว่า OR96 เว้นวรรคทุกตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะเจอช่องสตรีม อย่าลืมกดไลค์กดเห็นโพสต์ก่อนของเพจสตรีมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เฮ้ยทำไมมันลงเร็วกว่าเราวะ
ไม่ไหวก็ไปพักผ่อนพี่ตายอันนี้จริง ๆ นะพี่ ยิ่งเราฝืนอ่ะที่ไม่ยิ่งห่วงพี่ตายยิ่งปวดหัวเนาะผมเป็นบ่อย บ่อยเหมือนกัน
โอ้โหเจ๊ขอบใจ
รอดไหมรอดไหม
ทุกคนโคไปหน่อย
ครบอยู่ครบอยู่
รอรอรอ
อีกตัวมันอยู่ไหนอะ
นอนอยู่นี่ไงลงตรง อยู่
ฝั่งนู้น
Watch out!
แล้วแต่ได้ค่ะ
มาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าฝั่งนู้นเลย
มาเล่นมนต์ดีกว่า
นี่หน้าเฮียไม่ล่างข้างล่างข้างล่าง
พี่ยังไม่พันยาเลยคิม
สวยหมดเลย
เฮ้ย
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หมดแล้วเหรอ
ยิ่งดึกยิ่งเล่นโหดหมดแล้วพี่ยิ่งดึกยิ่งโหด
หมดแล้วหมดแล้ว
ต้น stream นี่เพิ่งกินข้าวเสร็จไงก็เลยแบบอยากนอนขี้เกียจเล่นเนี่ยผมเนี่ย
เหมือนบอทเลยอะ
บ้าอะไรอะขับรถแม่ง
หรือว่าคน มันแกล้งมันแกล้งพอสามชา
มันน่าจะยิงคน
เวลาขับรถให้มองถนนไปมองคอมเมนต์
นี่ไง
มองอยู่นี่นี่ดูดิดูดินี่ครับดูดิ
ข้างในมีนะข้างในมีนะ
จอดเถอะตาลขอร้อง จอดไหมมึงจะจอดไหมจอด
ไม่จอดไม่จอดนี่เราจะต้องแบบไปโซนฝั่งหลังนู้นไง
แล้วดูจุด ทำไมเองไม่เลือกที่จะจอดหลังบ้านเพื่อที่จะโดนยิงไม่ได้วะ
คิมเห็นคิมเห็น
นี่แหละตรงนี้เลยยิงไม่ได้ตรงนี้
เว้ยเว้ยตาล
เราต้องเทรดไปเลยไงเราต้องแบบเข้าไปเลย
เฮ้ย เหนื่อยโยนสัตว์อะโยนสัตว์จริงอะ
บ้าน
Watch out!
ใช่ใช่โอเค เจ๊ล็อกได้ไหมเดี๋ยวคิมจะวิ่งล่อเฮ้ยเจ๊อยู่ไหน
เราเล่นหลังคา
ล็อกให้หน่อยนะ
ได้ปะ
เอ้า
สวยม่อน
น็อกที่
วิ่งเลยคิมเพื่อนเขากำลังจะชุบ
วิ่งเลยวิ่งเลยพี่คิม วิ่งเลยพี่มนต์ผมล็อกอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะดักปาดว่ะเอาเรื่องว่ะ จะเป็นนักปราชญ์ผู้เกรียงไกรเหรอ
อ้าวเขายิง flare ไปแล้วนี่
ใช่เพิ่งยิง
คูณสี่ผมทิ้งนะไอ้คุณคิม
ได้คูณสามแล้วเอาคูณสามดีกว่า
อ้าว ปกติคุณเล่นคุณอะไรครับผมคุณคิม
เล่นได้หมดอะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์อยากเล่นอะไรก็เล่น
แล้วแต่อารมณ์
ผม no scope ดีกว่าผมถนัด
มีใครไว้น้ำอ่ะ
no scope
บอทบอท
ปกติ ไอเอา scope โยนลงน้ำได้ไหมพี่มนต์มันเอ้ยอะไรนี่ทำไมมันเยอะจังเลยวะ
พี่ซ้ายปืนไอเนี่ยปืน
อ๋อ
โอ้ยิ่งดึกยิ่งคมว่ะอะไรวะ
ให้ฉันบ้างก็ได้
วันนี้
ข้างล่างข้างล่าง คิมดันตรงเลยนะ
สิ่งที่ฉันเป็นเธอ โหลดแล้วไปฝึกมาเลยนะฮอทดอก ไม่โหลดแล้วอะไรเนี่ยโอ้ฮอทดอกเนี่ยครับปกติเขาก็โหลดฮอทดอกมาเล่นไหมพี่ชาย
ตัวต่อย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 
มีข้างล่างเอ้ยไม่ใช่นี่เอาหน่อย
ข้างหน้า
มันไม่เก็บของด้วย AW อีก อ๋อเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวหรือเปล่าเกม
หมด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 เขามีสองตัว
ไม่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 มีตัว
ใครมีคูณหกคูณอะไรมั่งอ่ะ
มีตัวเก็บเสียงจากสโมกก็ยิงออกมา
เออมันอยู่หลังกำแพง ใครมีคูณหกอะไรมั่งอ่ะ อ๋อ
ไม่มีเลยครับ
อยู่ซ้ายใช่ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยล็อกกูนี่หว่ามันล็อกเป้าว่ะเฮ้ย
คมยังวะ
ไอ้เชี่ยกูโดนอีกแล้ว
ตรงไหน
อะไร
ตรงกำแพงกำแพง
ไอตัวหมวกแดงปะ
อะไรวะ
หลังกำแพงอะ
ไอ้ตาหมวกแดง
ช่วยไอ้นี่ไหมช่วยตาลได้ไหม
ช่วยก่อน คิมขึ้นไม่ได้ไหม
ช่วยได้ต้องรีบหรอก
ตายที่ไหน
นี่เนี่ยพี่
อยู่ข้างหลัง
นี่ข้างหลังพี่มนต์นิดเดียวเนี่ย
จะใช้ไปเอง โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคมนะเนี่ย ถือว่าคมอยู่นะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะไม่เห็นตัวเลย
แพงอะ
กระแพง
ตรงขอบกำแพงเลยแต่อยู่ซ้ายหรือขวาไม่รู้อะตอนนี้หาไม่เจอ
ตามีคูณอะไรไกลๆปะ
หาไม่เจอเลยเนี่ย
คูณสามพี่เอาอะไรเนี่ย
คิมเห็นแล้ว
คำสาปมี
เป็นทนายใช่ไหม
เหมือนมันล็อกเลยวะ
ไอ้เกมนี้ต้องคูณไหนนะ เออเหมือนมันล็อกอ่ะ ผมเล่น FPP แล้วไอ้เหี้ย รู้สึกว่าแม่งเล่นยากชิบหายเลย
เข้า แม่หงุดหงิดจังเลย
ดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสมองไม่มีพี่มนต์
ตาย นี่ยังวะ
เดี๋ยวปูให้เดี๋ยวปูให้เดี๋ยวปูให้
เฮ้ยมันคมนะเนี่ย
เอาเลยไปเลยไปเลย
ไม่เห็นมันนะเนี่ย
เกมมันหน่วงแล้วนะ
Watch out!
น็อกน็อกน็อก
มันเดือดตายไหน
เออ
เนี่ยไอ้ตัวเก็บเสียงเนี่ยไม่เจอเลย
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
เชี่ยโปเกินอ่ะ
เนี่ยไอ้ธงเนี้ยไม่ใช่แล้วไอ้ธงเนี้ยไม่ช่วยไม่ใช่แล้ว
หาไม่เจอด้วยเนี่ย
ไอ้วิทย์ไอ้เชี่ย
พี่สายวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปดึงเลย
ไปนะ
วิ่งไปดึงเลยวิ่งไปดึงเลย
วิ่งไปเลย
ไปเลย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 เพราะว่ามันไอ้นี่อยู่มันจะไปดึงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลังมาอีก
อุ้ยตาลขยับขยับขยับดึงฉันก่อนดึงฉันก่อน
ชุบพี่มนต์ก่อนชุบพี่มนต์ก่อนชุบพี่มนต์ก่อนอ้าวเฮ้ย
ชุบชุบชุบอุ้ย
ตายตายตายหลังตาย
เฮ้ย
ไอ้ธงชาติและเพลงชาติไทยดิเชี่ยไม่ขี้หมายเลย อะไรวะ มึงแม่นเกินนะเนี่ยกูวิ่งมาแบบนิดเดียวเหมือนมันซูมหัวแบบดูดหัว มันดูดหัว ดูดหัวดูดหัว
ดูดูหัว ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ยิง คมอ่ะคมอ่ะวิ่งยิงผ่าสโมกเลยเมื่อกี้นี่ นี่คอยดูนี่ล็อกไปเลยนี่พี่ตายนี่แหมโปเนียนนี่นี่โปเนียนนั่นนี่ โดนโปเนียนนะวะ
ไปอ่ะ อย่าไปชุบมัน
หมดยัง
อะไรใครมันยังไม่นอนอีกเลยนี่
บนบ้านหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ใครคอมเมนต์มันยังไม่นอนอีก
ยังไม่หมดหรอ
ยัง ไอ้ข้างหลังอะมันอันคนเดียว มันมาคนเดียว
หลังเข้าหรือเปล่า ได้ยินเสียงอ๋อเสียงเพื่อนนะน่าจะปัก
มันวิ่งไปนู่นแล้วมั้ง
ใจเย็นนะตาลใจเย็น
คิดว่ามันจะอ้อมว่ะเอาจริงๆนะ
เฮ้ย
เนี่ยไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้โห
เห็นปะ
ไม่ได้เลยอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไอเนี่ยล็อกหัวดูดิ ดูดิ ไอ้เหี้ยหัวทุกเม็ดเลยอะตรงเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะน่า โกงจัด อ๋อเห็นแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งออกซ้ายแล้ว อีเจ๊
โอ้โห ฉันไม่มีสโมก
ถ้าสมมติมีเหมือนกัน โอ้ไอ้ดรอปลงข้างหลังด้วย
โผล่มาดิโผล่มา
ยิงโดนแต่ไม่ตายวะทุกคน
ไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
อยู่นี่โปรเยอะนะโปรเยอะมากอยู่เนี้ยโปรเนียนอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยข้างหลังมันไม่เข้าเลยเหรอวะ ไม่ใช่ว่าหลังเราจะเข้านะ
ย้ายไหมย้ายตำแหน่งเล่นเถอะเยอะเกินหลังเข้า
ย้ายออกไม่ได้ไงออกก็คือล่วงอ่ะ
ออกไม่ได้อีก
ใช่คมมากคมมากคมแบบ คมเวอร์ กินลองเลย
ไม่ตัวเก็บอะไรอยู่ไหน
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตายวะ
เห็นอีเจ๊ตบมันหลายนัดแล้วนะ
ใช่พี่มนต์ยิง AW โดน เลือดแตกหลายรอบแล้ว
ถ้าคนนี้น้องคิมจะวิ่งใส่เลย
ฉันยิงมั่วไม่ได้เลย
อืม
เออ
เออน็อกแล้ว สู้ๆค่ะน้องน้ำยังไม่นอนเหรอ
ตู้ม
มาดิล็อกเลยอะ
อีเจล็อกอีเจล็อก
เกี่ยวมันนี้ได้ไหม
ชีวิต อะไรวะเนี่ย
ว่าจะแบก
ดูแลเหนื่อยแท้วะ
เหนื่อยอ่ะเจอแบบนี้ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้เออ
สโมกก็ไม่มีอะ
ของขาดอีก
หมวกเกาะฉันไม่เหลือแล้วไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะคือแบบขีดเลยขีดเดียวอ่ะ
ของขาดอีกน้อยหมดเลย
หมวกสามเกาะสามไปหมดแล้ว
จะรายงานมันไงถ้าเรายิงมันตายอย่างเงี้ย
เหนื่อยแถวะนะ พวกทรายไงรายงานได้
รายงานนี้พี่ชาย
พี่ต้องกดออกแล้วไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
หัวหน้าเซนคอนไปแล้วมั้งมากอ่ะ เก็บคอนดูโอ
มันง่ายกว่านะเฮ้ย
อืม
ข้างหน้าข้างหน้ามี
กูคิวที่15 16 15 16
เห็นล่าสุดยิงเท่าไหร่ 24 คิวป่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวคอน อืม แป๊บเดียวเดี๋ยวคอน
ยิงเยอะไงเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้เชี่ยลืมเปิดไมค์ตั้งนานแล้วกู นี่จริงได้มีแบบได้นั่นเอง
คิดว่ามันน่าจะออกขวาไปไอ้นี่แน่ ไปยิงกับไอ้ที่ที่เคาะเมื่อกี้
แบบนี้โปรมาเก็บแรงโอ้ยโปรเยอะโปรเยอะ โปรเยอะมากดูโอก็เยอะมากดูโอก็เยอะ
อืม
เยอะมากเยอะทุกแบบเดี๋ยวนี้โปรมันระบาดไงเดี๋ยวนี้ อะไรก็ไม่รู้
ที่ตัว
ไม่รู้อ่ะ
เราเจอแบบต่างประเทศนะครับผมสแนปไปอ่ะแหลกมาก
3 ไป 1 โอ้ยมุมนี้ไม่อยากเดินขึ้นเลยอะ ทีมขอปาระเบิดเช็คกัน หลังหินเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าระเบิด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 
อีเจ๊ระเบิด วิ่งเอาหน้ามุดระเบิดเขาอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs>
ไถ่ไปเลยอะ
ไม่เห็นนะ
นะ
อีกตัวหนึ่ง โอ้โห งูเยอะจังชอบ
ตาย
เป็นดงงู กลับวงไปนู่น ได้ข้ามน้ำปะไม่น่าจะได้ข้าม
เดี๋ยวไปดูนอนดู Netflix ดีกว่า
วงจบที่กลางน้ำทำไงเนี่ย
นอนน้อยพี่มน
ยับเลย
นอนเถอะสภาพไม่ไหวแล้วใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอ4
พี่มน
ชั่วโมงลงแล้วไปอาบน้ำอะ จะได้นอนสบายสบาย
เจ๊นำเลยเดี๋ยวคิมสไน
อุ้ย
ซ้อนหลังให้
นี่ฉันปีกตัวมาจากบีดี
Watch out!
น็อก ตรงบ้านนะ ตายเฮ้อะ
ถ้าเป็นเวลาเหล่านั้น
มันดึงกันได้นะไม่ตาย
ฉันไม่อาจจะลืมลบไป
เจ๊เอาไฟปลาเข้าได้ไหม
พี่มนต์แม่งสเต็ปไม่อย่างเร็ว
หมดหมด หมดหมดหมดตีเดียวกัน
ขนาดเล่น 2 นิ้วเนี่ยแบบสเต็ปโคตรไวอ่ะ ชอบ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 
ใครสองนิ้ว
หูยนอนแทบไม่ทัน
เจ๊เจ๊มนนะ
ฮะคิมมีสองนิ้วเหรอ
คิม18 ล้านนิ้ว หลังหินนี่
Watch out!
ใช้แค่สองนิ้วเหรอ
น็อก
2 นิ้วแล้วนะครับส่วนมากก็จะเป็นของปลอมพี่มนต์ก็ใช้ แตงกวา
ใช้ ใช้หมด
มันมองฝั่งซ้ายอ่ะ เฮ้ยวงเราสบาย
เสียวฟันเลย
ลองนี้แหละไม่ต้องไปละ ขี้เกียจวิ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะวิ่งในเกมก็ขี้เกียจได้ด้วยเหรอคิม
สวัสดีครับผม
จะข้ามหนี
แสดงเพื่อนอยู่ทางนั้น
นอนดึกจังเลยพี่ธีรนันท์นะครับเดี๋ยวตาลก็น่าจะไปนอนแล้วนะ
เพื่อนอยู่เนินน่ะริมน้ำ
วันนี้เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมาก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  นอนน้อย
เฮ้ย
เมื่อคืนนอนน้อยเนี่ยอ้อลืม
จริงด้วย
ตรงไหนเจ๊บอกหน่อย
ปิดไมค์
Watch out!
ยังไงเราก็ได้เปรียบ
สวัสดีครับผมพี่ทรายสวัสดีครับทำไมมาดึกจัง <laughs>
ตรงเนี้ย
Marked a location.
คิดไม่เห็นวะ มุมนี้ต้นไม้บังหมดเลย
ล็อกหน้าเออล็อกหน้าไว้แกล็อกหน้าไว้ก็ได้ตรงที่แกยิง
ได้ได้เดี๋ยว ล็อกละล็อกละ
วิ่งละวิ่งละ
นี่นี้
Watch out!
โอเค โอ้โหนึกว่าปืนกล
จ้าเอ๋พี่มน ไม่ตกใจเลย ล็อกค่ะ
ล็อกไอ้ฝั่งตรงที่จะข้ามน้ำมา
มันกดรีเฟก
อยากดูอยาก
เมื่อไหร่จะปังครับนี่
ไฮไลท์ไอเนี่ยมันถ้ากินไก่มันจะมีไฮไลท์ปะเดี๋ยวก่อน
เนาะ เขาบอกพี่คิมไม่ใช้9 นิ้วไปเลยอ่ะพี่ เนาะ
อืม ซ้ายน็อก
สองนิ้วเล็กไป
เหลือขวาปะ
เดี๋ยวนะ
Watch out!
ตรงนั้นน็อกตรงนั้นน็อกคิมยิงอะแล้วมีสองตัว
ไม่รู้เห็นตัวส้มมะชุดส้ม
ชุดส้ม
ตัวส้มใช่ส้มตัวเดียว
เออชุดส้มมันน็อกแล้ว
ริมน้ำอะ รอก็ได้รอก็ได้เอาให้ชัวร์ดีกว่า อ๋อเห็นแล้ว ปิดอย่างงาม
เออนั่นแหละไส้แตก
ๆปิดอย่างงาม
เฮ้ย
หัวแตกเลย เพิ่งเก็บคืนได้เลย ที่เหลือจะร่วงละเจ้าคิมเอ็ดละ
ๆใช่เหรอ
จบไปเลยอือฮึ เด็ก
ทำไมโดด แกทำไมโดดตายอ่ะ
พรุ่งนี้ก่อน เฮ้ยต้องคืนนี้เป็นยังไง